กะเพราหมูกรอบสูตรของผัดกะเพราหมูกรอบสูตรของ สังขละบุรีครับไม่ได้มีการแปลงสูตรครับผมเอาพริก ที่ก็มีให้นะครับซอยในพริกเป็นน้ำพริกนี่เขามีให้ ร้านที่ผมกินก็คือร้านน้องต้นนะครับในตลาดเลยครับ ก็ สำหรับการกินแบบมือเดียวของผมนะครับ ผมก็ จะถ่ายด้วยมือซ้ายกินด้วยมือขวาครับ ก็ฉะนั้นเนี่ยผมจะช้อนธรรมดาแล้วกันเนี่ยผัดกะเพราที่สุกๆแล้วครับ แบะข้าวลงมาครับ ไข่ครับ นี่ครับแล้วก็นี่คือกะเพราหมูกรอบนะ ร้านนี้เนี่ยเขาอย่างที่บอกครับ เขาจะใส่ นี่ลงไปครับ ไข่ดาว แล้วก็มีหมูกรอบด้วยนะครับ อร่อย บอกครับ แบตผมก็จะหมด ถ้าเกิดมันหมดแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะครับขอโทษด้วย อร่อยครับ หมูกรอบหั่นชิ้นใหญ่โดยธรรมชาติ ไม่ต้องบอกเลยครับ อร่อยมาก ร้านอยู่นี่ครับ หน้าตลาดเย็นเลยครับ แต่ท้องถิ่นของไทยเนี่ย ทำผัดกะเพราไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังถือว่าอร่อยนะผักแห้งๆครับ ถึงแม้ว่าปกติผมจะไม่ชอบหมูกรอบที่ใส่พวก ข้าวโพดถั่วฝักยาวอะไรเงี้ยครับแต่ ผมก็เปิดกว้างเสมอครับเวลากินนะ ไม่ปิดบังคับว่ากินแบบไหนอะไรเงี้ยครับไม่สั่งเพิ่ม ท้องถิ่นยังไงผมจะได้บอกให้รู้ว่า ท้องถิ่นที่นั่นเขากินยังไงก็คือเป็นอย่างนั้นนะครับ อร่อย เยี่ยม ต่อครับ ครับหมูกรอบครับ ข้อควรระวังนะครับบางครั้งเนี่ย เวลาผมใส่พริกน้ำปลาลงไปน้ำปลามันหยดลงไปเนี่ยจะเค็มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องใส่น้ำปลาให้โดยเยอะครับเขาจะทำเค็มอยู่แล้วครับ อร่อยครับ ถ้าเกิดผมกินผัดกะเพราหมูกรอบทุกวันเนี่ยผมอ้วนแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่กินบ่อยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งติดตามนะครับ ผมมิสเตอร์เซียเทศใจเนี่ย สำหรับ channel ผัดกะเพราคือผมจะกินผัดกะเพราครบทุกจังหวัดนะครับ จะได้รู้ว่าแต่ละพื้นที่แต่ละภาคกินผัดกะเพราต่างกันยังไงนะครับ นี่เป็นของสังขละบุรีนะ ก็ครับ ถ้าเกิดท่านกด Subscribe นะครับติดตามนะครับ ช่องนี้ จะไม่มีเยอะนะครับจะไม่ลงข้อมูลเยอะ จะลงเฉพาะ เวลาที่ผมเมื่อไหร่ผมกินผัดกะเพราก็ถ่ายลงให้ดูนะ ก็น่าจะมีสักร้อย หรือว่า200คลิปวิดีโอเท่านั้นเพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะมีอะไรไปรบกวนก็ สมัครสมาชิกฟรีด้วยนะ มาดูกันว่าผัดกะเพราแต่ละจังหวัดมันเป็นยังไงบ้างนะ อร่อย เริ่ม ครับนี่ครับข้างนอก ฮันนี่ออนทัวร์หายไปไหนไม่รู้ครับเรือหาไม่เจอ มาด้วยกัน
ห้องเดียว ครับผมสอบถามเส้นทางนิดนึงครับคือตอนนี้อยู่ที่ตลาดนะครับผมจะไปยังไง ตรงตลาด
เลยครับแค่นี้ก่อนนะอร่อยครับ
อ๋อมา